เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะครับ หรือว่าได้ทำการรีเซ็ตเครื่องนะครับ กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ Play Store ของเรานะครับ ยังไม่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ มีวิธีอัปเดตง่ายๆเลยนะครับ ก็มาที่ตัว Play Store ปกติตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับทางด้านบนตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นรูปนะครับโปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มาที่การตั้งค่าครับ มาที่เกี่ยวกับนะครับทางด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็จะเจอคำว่านะครับเวอร์ชัน Play Store ตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับกดดูข้อมูลได้เลยนะครับว่า Play Store ของเรานะครับเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับจะมีคำว่าอัพเดท Play Store อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดอัปเดตได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเครื่องของผมนะครับได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าได้อัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับ สามารถทำได้นะครับ ตามขั้นตอนดังกล่าวได้เลยนะครับ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างมาโพสต์บอกเพื่อนๆเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้ถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ